คือความรู้ของพุทธเจ้า ตาของพระองค์พระจิตของพระองค์ครอบหมดในสามแดนโลกธาตุไอ้พวกเราจะไปเบิกพระเนตรพระองค์ทำไม เบิกพระเนตรตัวเองนั่นเบิกเนตรตัวเองนั่นเบิกตาตัวเองนั่นน่ะ นั่นมันเป็นอย่างนั้นแหละหลวงปู่มั่นภูริทัตโตว่าถ้าใคร ทำบุญประเพณีเบิกพระเนตรพระพุทธรูป มันจะไปตกนรกจนถึงมหาอเวจีนรกเพราะประมาทพระพุทธเจ้าเห็นไหมล่ะ หลวงปู่ลาภเขมพระโตผู้เจ้าก็เทศเอาไว้ โอ้ยถ้าเอาการเทศหลวงปู่มั่นภูริทัตโตมาเทศ ออกมาสอนโลกแตก โลกรับบ่ได้ ดูที่การเทศหลวงปู่ลาภเขมปโตวัดภูเจ้าก็ฟังที่ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านเทศเอาไว้ ใครเบิกพระเนตรพระพุทธรูป จะต้องตกนรกจนถึงมหาอเวจีนรกเพราะด้วยที่เหตุที่ว่าประมาทพระพุทธเจ้า ไหนล่ะที่ว่าเบิกพระเนตรได้บุญมากได้อานิสงส์มากอยู่ในพระสูตรไหนล่ะ นั่นเรื่องของเรื่องมัน โอ้ไม่พี่นาแต่ตองดูนะรุ่นมันเพี้ยนไปหมด กลับมาว่าเรานี่ว่าเป็นคนเพี้ยนเป็นผู้เพี้ยนจากหลักคำสอนพี่นานะ มันเป็นบ้าเป็นบอกันอะไรขนาดนั้น ไม่เคยมีในซองเขียวซองขาวในพระรูปนี้ ที่วัดป่าห้วยดินจินคนบุญนี่ ไม่อนุญาตซองเขียวซองขาว ถ้ามีซองเขียวซองขาว ออกไปข้างนอก แจ้งตำรวจให้จับได้เลยว่า วัดป่าห้วยดิน ตำบลหัวนาคำบ้านหัวนาคำตำบลหัวนาคำนี่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนี่ ไม่มีการทำซองเขียวซองขาวออกแจก เรียอะไร จะไม่มี มีแต่ธรรมมีแต่วินัยล้วนๆ เห็นไหมล่ะนี่เราสอนลูกสอนหลานนี่สอนด้วยความเมตตาเราไม่ได้สอนเอานอกลู่นอกทางปีนเกลียวจากหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ากลับเป็นผู้ผิดไปเสีย พระพุทธเจ้าบัญญัติเลย ให้สร้างพุทธรูปให้เบิกพระเนตรพระพุทธรูป ดูที่ พระพุทธเจ้าบัญญัติสร้างเหลือให้ว่าเป็นโมคคัลลาสารีบุตรสร้างโมคคัลลาสารีบุตรพระเจ้าบัญญัติให้สร้างเหลือว่าให้สร้างพระอุปคุตให้สร้างพระศรีวลี ดูเอานะ แต่เมื่อสร้างแล้วเนี่ยอย่าไปทำลายนะ เรากราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์หลวงพ่อก็กราบอยู่นี่ กราบอย่างสุดหัวจิตหัวใจดูแล เวลาที่พุทธรูปบุบเบี้ยวหักไปเราก็ปฏิดปต่อเอาไว้กราบไปไหว้ เราไม่ได้กราบอิฐหินปูนทรายทองแดงทองเขียวทองขาวเรากราบพระพุทธเจ้ากราบพระธรรมกราบพระสงฆ์ นี้เป็นสื่อเพราะนี่เป็นเพียงสมมุตินั่น เราก็พิจารณาแต่ตองอย่างดีเราไม่ใช่เป็นผีบ้าที่จะไปทำลายพุทธรูป แต่ไม่มีในบัญญัติ ให้สร้างพระพุทธรูป ไม่มีในบัญญัติที่จะให้เบิกพระเนตร ไม่มีบัญญัติว่าทำกฐินแล้วต้องมีซองเขียวซองขาวออกแจกเรี่ยเลย ทำ ผ้าป่าก็ต้องมีซองเขียวซองขาวออกแจกเรี่ยอะไร ทำไมเราจึงทำกันอยู่ล่ะ ทำไมจึงไม่ไปว่าเขาล่ะ ทำไมจึงมาว่าหลวงปู่นี่นะ เท่ากิเลสพิธาหลวงปู่ไหมล่ะ ผู้ที่ประมาทหลวงปู่นั่นน่ะ งั้นการทำบุญนี่ถ้าพระทุศีล จึงไรผลพระขุดดินดายาพระผ้าของเขียว ผิดธรรมผิดวินัยเรียกว่าพระศีลขาดศีลทะลุ ศีลวิบัติ การทำบุญกับพระเฉกเช่นนั้น บุญจะไม่สามารถที่จะถึงผู้วายชนหรือจิตวิญญาณดวงนั้นดวงนั้นได้เลย ยกในพระสูตรที่ก็ดังที่พูดให้ฟังเมื่อกี้ พระจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยม เวลาที่เราไปทำบุญอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับวงศาคณาญาติ ที่ตายเก่าตายใหม่ จิตวิญญาณ ดวงนั้นนั้นต่างๆนั้นจะไม่สามารถรับ บุญรับกุศลได้เลยเพราะพระศีลไม่บริสุทธิ์ ฟังดิ เราจะอะไรมาเทศโปรดกันนะถ้าไม่เอาหลักธรรมหลักวินัยมาเทศโปรดกัน พระ เล่นการพนัน เห็นไหมล่ะเล่นบ้องฟืนบ้องไฟ นั่นน่ะดูที่พิจารณานะลูกนะ พระ อวดอุตริเป็นผู้วิเศษ ทำเครื่องรางของขลังขาย คิดว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษกว่าศาสดาตัวเอง นี้เลยเรียกว่าศีลวิบัติ ศีลขาดศีลทะลุ ถ้าพวกเราไปทำบุญอุทิศบุญส่วนกุศล ผ่านพระกลุ่มนี้ จิตวิญญาณที่เป็นวงศาคณาญาติจะไม่สามารถรับบุญรับกุศลได้ อย่าเพี้ยนจากหลักคำสอนที่ ไม่ใช่ยังไงอ่ะ พอหลวงปู่หลวงตารูปนี้พูดก็ผิดหมดผิดหมดผิดหมด ให้ความรู้ ด้วยความเมตตากันที่เป็นความสัตย์ความจริงเพราะหลวงปู่เห็นนรกเห็นสวรรค์เป็นฆราวาสโน่น ขอท่านพญายมมาบวชเพราะเห็นพระ เถรเณรจีอุบาสิกา ดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยวไฟไหม้ดูในนรกต่างๆมีแต่ชาวพุทธเราจะว่าไง นั่นเรื่องของเรื่องมัน ก็พากันทำแบบนี้แหละดังที่เห็นนี่เนี่ยจะเอายังไงมาเทศสอนกันลูกนะถ้าไม่เอาหลักธรรมหลักวินัยหลักคำสอนของพระเจ้ามาสอนเอาทิฏฐิมานะของตัวเองมาสอนเอาความรู้สึกนึกคิดของตัวเองออกมาสอนอย่างนั้นเหรอ สึกขาลาเพศไปซะ อย่ามาให้ศาสนาพุทธิเรื่องที่ประเสริฐมาเปื้อน พวกมูดพวกคูดพวกขยะที่เน่าเหม็น หลวงปู่พูดตามความเป็นจริงนะ ถึงจะว่ายังไง ถ้าเราไม่เอาตามหลักคำสอนแล้วจะเอาอะไรล่ะ เราจะได้ยังไง นี่มหาเหตุนี่พิจารณาดูนะนี่เราพูดตามความเป็นจริงนะ เราไม่เห็นว่า หลักธรรมหลักวินัยนั้นจะเป็นของปลอม ศีล227ข้อพันข้อหรือหมื่นข้อ มันก็เป็นของแท้อยู่อย่างนั้น นรกสวรรค์ก็เป็นของแท้อย่างนั้นบุญบาปก็เป็นของแท้อย่างนั้นพรหมโลกก็เป็นของแท้นิพพานก็เป็นของแท้อย่างนั้นจะว่าไง หูมีตามีกันทุกคนนะลูกนะหรือพากันหูหนวกตาบอด ถ้าใคร เบิกพระเนตรพระพุทธรูป ตาบอดประมาณชาติไม่ได้ คงจะหลายพุทธันดร กำหนักสาหัสสากันที่สุด หลวงปู่เสริม คำเทศของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตไว้ โลกจะรับไม่ได้เราก็ไม่เข้าไปเข้ากาย แต่นี่ก็คือพุทธศาสนา หลวงปู่ต้องการเห็น นี่หลักธรรมหลักวินัยสว่างไสว ไม่ต้องการเห็นหลักธรรมหลักวินัยจางหายเป็นควันบุหรี่ ไปทำบุญกับพระที่ทุศีล แล้วจะส่งบุญถึงผู้ที่วายชนวิญญาณดวงนั้นดวงนี้ได้ยังไง พิจารณานะลูกนะ ก็มีในพระสูตรอยู่แล้วนี่ นั่นน่ะทานต้องตกลงท่ามกลางผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์ จิตวิญญาณดวงนั้นยังอยู่ เราก็เอาว่าชื่อนั้นชื่อนี้คือเป็นพ่อเป็นแม่หรือเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกไปแล้วก็ว่ากันไป วิญญาณดวงนั้น คอยรับบุญรับกุศลคอยสาธุการ ครบสามอย่างเมื่อไร วิญญาณ จึงจะได้รับบุญรับกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วย แม้ก็คอยรับบุญอยู่ ชื่อผิดเขาก็รับไม่ได้ แม้ทำบุญกับพระอรหันต์ ชื่อผิดแล้ววิญญาณไปเกิดแล้วก็รับไม่ได้ พอเขาไปเกิดแล้วไง ชื่อก็ไม่ได้ชื่อนี้เขาไม่สามารถรับได้แม้ทำบุญกับพระอรหันต์ก็ตาม ทำบุญกับพระพุทธเจ้าก็ตาม เขาก็รับไม่ได้ เราต้องเชื่อพระพุทธเจ้าสิเชื่อหลักในคำสอนพระพุทธเจ้าที่ไม่ใช่เป็นบ้าเป็นบอกันนะ อย่าให้หลวงปู่ผิดเพี้ยนจากธรรมจากหลักวินัยนี่โอ้ยให้หลวงปู่ตายซะลูกนะ วิญญาณทุกดวงเขาจะได้อยู่เป็นปกติของเขา ให้เขาได้อยู่ได้กินบ้าง ให้เขาได้มีความสุข ในภพภูมิของเขาบ้าง เล็กๆน้อยๆก็ยังดี เราทำแค่นี้ไม่ได้เลย ทำไมต้องบวชมาเพื่อหาเงินหาทอง นั่นพอก็ไปบางคนก็นี่เอาเงินมาแล้วถ้าเงินไม่ถึงก็ขึ้นสวรรค์ไม่ได้ สวรรค์ชั้นนี้เท่านี้บาทสวรรค์ชั้นนี้เท่านี้บาทว่ากันไป ชั้นจาตุม หนึ่งชั้นจาตุมได้อยู่500แต่ชั้นดาวดึงส์ไม่ได้ต้อง1,000ดูที่ ลองดูที่ลูกเด่นลูกเห็นไหมน่ะ มันมีนี่วัดอะไรลูกก็เห็นอยู่แล้วนี่ ชั้นยามาขึ้นไป1,500นั่น ชั้น ดุสิตขึ้นไป 2,000 ชั้นนิมมาลัดขึ้นไปโน่น หรือจะมากกว่านั้นยิ่งจะได้ขึ้นไปดูสิพิจารณานะลูกนะมันเพี้ยนไปหมดนะลูกนะ นี่แหละเรียกว่า หลักธรรมหลักวินัยจางหายมันควันบุรี เรียกตามนี้ได้นะลูกนะ นี่หลักธรรมหลักวินัยจึงจางหายมันควันบุรีเพราะพวกเราเป็นคนทำใครจะรื้อฟื้นนะลูกก็พวกเราลูกนะใครทำลายแล้วลูกก็พวกเราลูกนะ จะให้หลวงปู่ทำลายเหมือนหมู่เหมือนคณะหนึ่ง หลวงปู่พูดเสมอลูกให้หลวงปู่ตายซะลูกนะ กึ่งพุทธันดรนะลูกนะ อยากเห็นมีคนดีบ้างมีพระดีบ้าง ถ้าคิดจะบวชมาก็ต้องบวชให้มันถูกต้อง บวชมาเพื่อละกิเลส ถ้าคิดที่จะบวชมาเพื่อหาเงินหาทอง อย่าบวชมาดีกว่า จะเห็นไหมล่ะ อยู่ทั้งโลกหาเงินยาก พอบวชมาแล้วเป็นผู้มีสติกำลังปัญญาความจำเก่งและอะไรบ้างต่างๆนานาก็ซัดออกมาที่ตอนนี้นะ ทำอย่างนี้ เป็นพุทธพาณิชย์แบบนี้ สร้างเหรียญรุ่นนี้ มีคนไปโปรโมทให้ก็เริ่มแล้วเห็นไหมล่ะ มีหน้าม้า หน้าหมาหน้าวัวหน้าควายออกมาโปรโมทให้ก็เอาแล้วเห็นไหมล่ะ ไปแบบนี้ ไม่ได้ระลึกถึงผู้เป็นบิดาเลยว่าพระองค์จะเสียพระทัยขนาดไหน ที่เห็นลูกเลวๆซ้ำๆเช่นพวกเรา แต่หลวงปู่ไม่เคย ที่จะทำให้ผู้เป็นบิดาเดือดร้อน ไม่เคยที่จะ ทำให้ผู้เป็นบิดาต้องมัวหมองมนหมอง สิ่งไหน ที่บิดาสบายใจคือพระเจ้าสบายใจหลวงปู่ก็ทำสิ่งนั้น แล้วแต่ลูกหลานเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ สิ่งนั้นหลวงปู่ไม่เป็นนะ ความเคารพเทิดทูนในพระพุทธเจ้า ในพระธรรมในพระสงฆ์ แน่นปึกตั้งแต่เป็นฆราวาสแล้ว นั่น หากแม้นตอนแรก ก็ยังเป็นพระวักพระวงในช่วงอายุ19 ปีนั่นน่ะ จริงไหมนะจริงไหมนะเพราะไม่มีผู้ที่จะบอกเรื่องมรรคเรื่องผลให้ทราบ แต่ก็เชื่อว่าเรื่องบุญเรื่องบาปนี่มี แต่มันยังไม่สามารถรวมลงที่ใจอย่างสมบูรณ์ที่เรียกว่าเน้นตึกฝังลึกด้วยความศรัทธาที่เรียกตามธรรมตามวินัยว่าเป็นอาจารศรัทธา แต่ความเชื่อของน้ำใสก็มี แต่มันก็ยัง เบ๋บ้างเป็นบางช่วงธรรมดาธรรมชาติของมัน เพราะเรายังมีกิเลสอยู่นี่ นี่ จนได้มาศึกษาความรู้ ได้อ่านชีวประวัติหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงปู่ขาวอนันลโยหลวงปู่ชอบฐานะสโม หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดหลวงปู่เทศเทศรังสีหลวงปู่เหวียนวรพาโลหลวงปู่พรหมจิระปุญโญ หลวงปู่ตื้ออาจละธรรมโมโอ้ยมีแต่พระครูอาจารย์ทั้งนั้น ศึกษาไปศึกษาไปมันก็ลงที่ ดูการบรรลุธรรมแต่ละรูปแต่ละรูปสมัยปัจจุบันนี่เนี่ย ลงปัจจุบันจนถึงโน่นอดีตการที่ผ่านพ้นมา 2,500 กว่าปีเหมือนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเหมือนเป็นปัจจุบันอยู่ตลอดเวลา ดูสิ มันก็ลงที่ นรกมันก็เห็นนี่สวรรค์มันก็เห็นนี่ อย่าผิดเพี้ยนไม่ได้นะลูกนะ ก็แล้วแต่เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายกับหมู่คณะกับครูบาอาจารย์กับใครใดๆทั้งสิ้นแต่เพียงพูดให้ฟังเชื่อหรือไม่เชื่อสิทธิเสรีภาพของใครของมัน พอใจในการที่จะทำดี ก็ทำไม่พอใจก็ไม่ต้องทำแต่หลวงปู่พอใจในการกระทำคุณงามความดี คำว่าความชั่วไม่ได้อยากไม่อยากได้ยินและไม่เคยกระทำ ไม่อยากได้ยินเลยคำว่าชั่วนี่ เห็นคนชั่วก็ไม่อยากเห็น เห็นไหมล่ะนิสัยของผู้ดี จิตเมื่อเป็นผู้ดีแล้วก็สมบูรณ์เต็มภูมิแห่งจิตของผู้ดี ไม่ใช่ว่าจิตของพวกอัปปีจิตของพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอย จิตเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น เราอยากเห็นความ เป็นพระเป็นสมณะเราอยากเห็นการเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่สมบูรณ์บริบูรณ์ในกึ่งพุทธกาลพอเป็นได้ไหม